ฮัลโหลทุกคนมาแล้วมาแล้ว โอเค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  เฮ้ย หลังจากที่เราผ่านปัญหาวุ่นวายมานะคะ โอเคมาต่อกัน ที่ Stardew Season 2เออไม่ใช่ ใช่ part 2อ๋อ โอเคโอเคมาดูกัน วันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ มีจดหมายมา ใครที่ <laughs> ใครที่ไม่ได้ไปดู part แรกก็ไปดูได้นะคะ แต่ว่าแอนเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้ก้าวหน้าก็เหมือนกับเพิ่งเริ่มเล่นนั่นแหละ ไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่ โอเค โอเค ทุกคน นี่คือหุ่นไล่กา เห็นไหม แอนทำมาแต่คือเป้าหมายของเราในวันนี้นะคะ แอน จะ ผลิตนี่ สปริงเกิล ไอที่รดน้ำต้นไม้ พอรดไม่ไหวแล้ว เยอะเกิน เก็บข้าวก่อน หวังว่าน้องไก่จะได้กินข้าวนะ เย้ เจ้าจะได้กินข้าว เจ้าไก่น้อย ของข้า นี่ไงเครื่องทำมายองเนส ได้มายองเนสแล้ว เฮ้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  โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ โอเค โอเค ต่อไปก็ เก็บข้าวก่อนอันนี้ โอ้ ต้นข้าวต้นนี้แอนลืมรดน้ำต้นไม้ ให้น้ำหมาก่อนนะคะ เฮ้ย อันนี้ยังเก็บไม่ได้ แค่รดน้ำก็เหนื่อยแล้ว <laughs> สงสัยวันนี้ต้องลงไปในถ้ำแล้วแหละ แอนจะไปขุดทอง จะต้องหาทอง ไม่ใช่ หาเหล็ก เออ ต้องไปขุดทองหาเหล็ก หาเหล็กกัน <laughs> โอ้ย อันนี้ต้นอะไรมันอยู่ต้นหนึ่งประดิวหนึ่ง นี่ต้นข้าวโพด อ้าว น้ำหมด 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 น้องหนู นี่แน่ นี่แน่ นี่ หุ่นไล่กา ทุกคนได้ยินเสียงเจ้ากาไหม มันจะมาจิกต้นไม้แอนน่ะ โอเค โอเค เราได้แล้วตอนนี้ What? What? โอเค มันดังเกินไปเหรอ อะ ทำไมล่ะ แอนอยากได้สปริงเกิลมากทุกคน เฮ้ย ทำไมต้นนี้มันต้นน้อยจังอะ เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เราจะ ไปเหมืองหา ทองใช่ไหม แอนจะเอาของพวกนี้มาไว้ก่อน ใครค่ะจ๊ะ เอ้ย แอนได้มายองเนสมาแล้วนี่นะ เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนอะ เออ นี่ ใช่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  แอนจะต้องเอาไข่ไปเก็บไว้ แล้วก็เอาไปทำมายองเนส อีก ใส่เข้าไป ใช่ แอนจะเอาของทั้งหมดเก็บไว้ในกล่องนี้ แล้วสิ่งที่แอนจะพกไปนั่นก็คือ ของกินก่อน โอเค ประทังชีวิต อันนี้เราไม่ต้องใช้ในถ้า อันนี้เราต้องใช้ ไม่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  อันนี้ กินได้ไหม โอ้ อันนี้กินได้ กินได้ พลังดีด้วย โอเค ว่าอันนี้กินไม่ได้ กินไม่ได้ ไข่กินได้ ไข่กินได้ ข้าวกินไม่ได้ โอเค เราจะเตรียมความพร้อมกัน เฮ้ย โอเค ดูสิ ไปถ้ำกันเถอะ ไปถ้ำกันเถอะ เฮ้ย ทุกคน แอนเจอลูกพามด้วย โอเค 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 อุ้ย เจอลูกพามอีกแล้วอะ โชคดีจัง อ้าว ลืมดู ดวงวันนี้ว่าดวงดีหรือเปล่า เอ้ย จริงๆแอนต้องดูดวงในทีวีนะว่าแอนดวงดีหรือเปล่าเนี่ย ก่อนจะลงไปขุดของในถ้ำอะ ถ้าสมมติว่าดวงดีก็จะ ขุดเจอของดีๆนะ แต่คิดว่าน่าจะดวงดีนะเนี่ย เพราะว่าแอนเจอลูกพลัมด้วยอะ เดี๋ยวไปดูกัน อ๋อ เจอเพื่อนบ้าน ขออนุญาตไม่สวัสดีเพราะว่ารีบมาก อึ๊บ นี่แน่นี่ มาเลยของกินเพียบ ตุนเสบียงเพียบ เจอกันเจ้า monster <laughs> เจ้าซาลามี่ เฮ้ย แกจะลงไปในถ้ำด้วยเหรอ เอา โอเค ลงลิฟต์ไปกันเลยนะครับผม ชั้นนี้ไปเลย โอ้ ตัดหญ้าสักหน่อย อุ้ย ก็มาดิครับ มาดิครับ ผมดาบใหม่อ่ะ ผมดาบใหม่อ่ะ ก็มาดิครับ ผมดาบใหม่ ผมดาบใหม่ นี่นี่ ผมดาบใหม่ครับ เฮ้ย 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 จะสู้เหรอไอ้เจ้าแมลงวัน จะสู้เหรอ จะสู้เหรอ เฮ้ย มันจะเกินไปหรือไม่ นี่มันดาบใหม่ของฉันนะ เฮ้ย ทุกคนเห็นตัวอะไรเคลื่อนไหว เจ้าปูแน่ๆ โอ้ย เจ้าแมลง นี่ไง โอเค ต่อไปเราก็จะหาบันไดนะคะ หวังว่าเราจะได้ลงไปลึกๆแล้วเราก็จะเจอ เฮ้ย บันไดมันมีกี่ชั้นนะ ไอ้ถ้ำนี้มันลงไปได้กี่ชั้นเนี่ย โอ๊ย เจอแล้ว เจอแล้ว มาทุกคน เจ้าสลามน้อย นี่ไง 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 โอ๊ย เจ้าบังอาจนะ เฮ้ย what โอเค นี่คือตัวอะไร ฮะ เจ้าปูแน่ๆ ฉันจะไม่ตีเจ้าให้เสียเวลาค่ะหรอก โอ๊ย เฮ้ย เจอแล้วนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มาสิ มาสิ อยู่ไหนเต๋อบันไดนะ เฮ้ย อยู่ตรงนี้เอง มาแวว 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 เฮ้ย จะสลับ มาสิ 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 เฮ้ย นี่ นี่ <laughs> นี่เนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ย เจอบันไดแล้วทุกคน รีบไปก่อน ไอตัวแมลงนั้นมา โอ้ my god หินบักเอกเลย อีตัวดักแด้นี่ นี่มันแปลงร่างเป็น แมลงวันที่แอนไม่ชอบได้เลยเนี่ย เฮ้ย มาดิ นี่ นี่ไง โอ้ย โอ้ย อุ้ย เจอแล้ว เฮ้ย ได้ดาบใหม่เลยเนี่ย โอ้ my god วันนี้โชคดี สุดๆ สุดๆครับ สุดๆ อ๋อ ชั้นที่20 โอเค แอนเปิดชั้นใหม่คือชั้นที่10อ้าว อ้าว อ้าว แล้วเรายังไม่ เราลงมาทำไมแอนกะว่าจะชื่นชมแม่น้ำแล้วก็ตกปลาสักหน่อย แล้วเราลงมาแล้วด้วย เอ้ย แต่ไม่เป็นไร เราลงลิฟต์ได้นี่นะ โอเค โอเค เฮ้ย เจอเลยเหรอ ดวงดีเกิน นี่ไง นี่ไง เออ ฮ่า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  แล้วแอนจะเจอเหล็กได้ยังไงเหรอ ฮะ อุ้ย เจอแล้ว ไปก่อน ทุกคน แอนเจอทองแล้ว yes เอ้ย ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ทองเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้ย โอ้โห มาเพียบเลยแฮะ มาเพียบเลยแฮะ ข้าได้ดาบใหม่ ลองสักหน่อย โอ้โห ฟันทีเกือบตายเนี่ยครับ ฟันทีเกือบตายเนี่ยครับ เสียใจด้วยนะ ดาบใหม่อะเจ๋งละสิ เฮ้ย โห มาดี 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 นี่นะ นี่นะ ให้มันรู้ว่าไผ่เป็นไผ่ เฮ้ย เฮ้ย จะลองดีเหรอ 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 นี่ เฮ้ย มาดี นี่ มาแอบข้างหลังเหรอ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ แอนจะเอา ดาบใหม่มาไว้ตรงนี้ พังไว้นี่ โอเค เดี๋ยวก่อน กินก่อนละกัน เฮ้ย กินอะ แอนพกอะไรมากินที่มัน ให้พลังงานเยอะๆ โอเค ตอนนี้เหลือเฟืออยู่ <gasps> เจอบันไดแล้ววันนี้ดวงดีจริงๆด้วย เอ้ย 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 เอ้ ยวันนี้ดวงดีมากอ่ะ มาสิมาสิอ๋อ เฮ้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  เฮ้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 ย มาจากข้างหลังเหรอ มาจากข้างหลังเหรอ มาสิเอาไปไหนล่ะ มาสิ มาสิ เฮ้ยโหดาบนี่มันแรงจริงๆครับลูกพี่ เฮ้ย อ๋ออ๋อ หาบันไดก่อน หาบันไดก่อน เล่น Call of Duty สอนหน่อย สอนหน่อย Teach me Teach me เฮ้ย โหมันลุมล้อมเลยแฮะ มันรอเลยอะครับผม โห นี่นี่เปลี่ยนอาวุธไม่ทันเลย เหนื่อยจะฆ่าไอ้ตัวพวกนี้ ไอ้พวกกล่องกล่องนี่มันไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย ฮะ ถามจริง ว้า ทุกคน ในกล่องนี้มันจะมีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ย โอเค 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 เราเจอบันไดละ เฮ้ย ไอ้พวกกล่องพวกนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ อ๋อมีอยู่ มีพวกไอ้ไข่ใช่ไหม เดี๋ยว กินเลย ดูซิขึ้นเท่าไหร่ <gasps> โอ้ my god ไอ้ผักนี้ดีจริงๆ อันนี้ชั้นไหนอะ เราเจอลิฟต์แล้วแสดงว่าเราเปิดชั้นใหม่อีกแล้วในถ้ำชั้น30เหรอ25โอเค ขึ้นละครั้งละ5เหรอ เอ้ย ชั้นนี้จะมีอะไรไหมนะ เตรียมอาวุธก่อน เจ้าสลามน้อย โอ้ย เจ้าลุมล้อมข้าเหรอ ไอ้นี่ไง นี่ไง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  เอา หาเอ้ย เจอแล้ว เจอบันไดแล้ว โอ้โห มาถึงก็เจอบันไดเลยนะครับผม แบบนี้มันดวงดีชัดๆนะ ดูก่อนข้างล่างมีอะไร ไม่มีผมก็จะ พอแค่นี้ แล้วก็กลับบ้าน ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวลงไปชั้นต่อไปดีกว่า โอเค โอเค เฮ้ย กี่โมงแล้ว โอ้ my god เที่ยงคืนเหรอ เที่ยงคืนเหรอ เที่ยงคืนแล้วเหรอ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเนี่ย โอ้ย แอนต้องรีบกลับบ้านก่อนตีสอง ไม่งั้นจะตาย ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ โอ้โห ตีสองแล้วอ่ะ เอ้ย จะตีสองละ กลับก่อน แค่ลงมาถ้ำนี่ก็ ไม่ได้ทำอะไรละครับ ทุกคน แล้วมันจะไกลไปไหนครับ รู้แล้วครับ ง่วง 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 โอ้ย ป้ายอะไรใหม่หรอ I need a meeting โอเค ฮาวิ พรุ่งนี้ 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 โอ้ย จะตีสองแล้ว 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 Yeah. โอ้ย Level up อันไหนดีนะ Animal Product 20% อันไหนดีนะ อันนี้ละกัน วันที่20 เอ้ย วันที่11ให้ดูซิว่าแอนเอาอะไรไปเผาได้บ้าง It should be มันต้องได้ต้อง5อันเหรอ โอเค โอเค นี่ amethyst ใครขอ ใครขอ เมล็ดเหรอ ไข่ ไอ้ของมันเยอะเกินนะ หินด้วย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ไปบริจาคให้ museum โอเค อันนี้บริจาคให้ museum อันนี้ก็บริจาค museum อันนี้ก็บริจาค museum อ๋อ อันนี้ล่ะ เมล็ดเหรอ อ๋อ สำหรับปลูกสปริง ตอนนี้ฟลอร์ปลูกไม่ได้ เราก็จะเก็บไว้ก่อน อ่ะ ก็อันนี้ กินอัลจี้เหรอ โอเค เฮ้ย เราจะหยิบอันนี้ติดมือมาทำไมล่ะ เฮ้ย ข้าวโตแล้ว เฮ้ย พวกอุปกรณ์ไม่ได้อยู่นี่นี่นะ เอ้ย จะรวยยังอ่ะ เอ็นอยากอัปเกรดกระเป๋ามากเลยอ่ะ กระเป๋าจะไม่พอแล้วอ่ะ เฮ้ย น้องมะเขือยาว ไหนดูสิ หน้าตามะเขือยาว โอ้ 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 เอ้ย อันนี้เมล็ดนี่นะ โอเค ข้าว ข้าว เกี่ยวข้าวก่อน ไหนดูซิ